สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้มาพบกับครูพี่โมในรายวิชาของศิลปะนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับปิดเทอมกับสถานการณ์โควิดตอนนี้สบายดีกันไหมคะ ครูพี่โมอยากฝากให้เด็กๆทุกคนกาดอย่าตกนะคะ กาดอย่าตกทำได้อย่างไรบ้างนั่นก็คือหนึ่งสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน สอง หลีกเลี่ยงหรือไม่ไปในสถานที่แออัดนั่นเองค่ะ สาม พกเจลล้างมือล้างมือบ่อยๆ และ สี่ เมื่อเราออกจากบ้านกลับเข้าบ้านควรที่จะล้างมือและอาบน้ำทันทีนั่นเองค่ะ วันนี้ครูพี่โมมีอะไรมาสอนให้กับเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆคิดภาพที่จะวาด ของครูพี่โมเนี่ย ครูพี่โมวาดสัตว์นกกระยาง เด็กๆสามารถวาดสัตว์การ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ของกินอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบวาดมาหนึ่งอย่างนะคะ อ่า ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนการร่างภาพ จำกันได้ไหมเอ่ย ที่ครูพี่โมบอกเสมอว่าขั้นตอนการร่างภาพเนี่ย ให้เด็กๆร่างเบาๆ อย่าขีดเข้มเกินไป เพราะเมื่อเวลาเด็กๆจะลบ หรือว่าเด็กๆไม่ต้องการ มันจะทำให้ลบยากและทำให้กระดาษจะดำนะคะ ให้ร่างเบาๆจำไว้เลย วาดง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆเอาสิ่งที่เราชอบ เพราะถ้าเราวาดสิ่งที่เราชอบเมื่อไหร่ เมื่อนั้นศิลปะจะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น และและจะทำให้เราใช้เวลาอยากอยู่กับสิ่งที่เราวาด อยู่กับศิลปะนานๆ อ่า ของครูพี่โมก็จะได้นกกระยางแบบนี้แล้วนะคะ หนึ่งตัว ขั้นตอนที่สาม ให้เรานำปากกาตัดเส้นมาตัดรูปภาพที่เราวาดนะคะ เพื่อให้มีลายเส้นที่ชัดเจน อ่า เด็กๆสังเกตนะคะ เส้นที่เราไม่ต้องการอย่าง อย่างเช่นเส้นที่อยู่ในหางของนกกระยางอ่ะ ครูพี่โมเว้นไว้ เพราะว่าครูพี่โมจะลบออกเมื่อเราตัดเส้นเสร็จแล้ว เส้นที่เราไม่ต้องการเราไม่ต้องตัดนะคะ ใช้สีดำเท่านั้นนะคะ เด็กๆตัดเส้นไม่ใช้สีอื่นนะคะ อ่า ใกล้แล้วทีนี้ก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียดตรงขานกกระยาง ตรงหาง และก็ตรงหัว เสร็จแล้วนะคะ รูปนกกระยาง Kru mo ขั้นตอนต่อไปให้เรานำปากกาตัดเส้นเนี่ยมาร่างเส้นรอบๆนกกระยาง โดยที่เว้นห่างจากตัวสัตว์เนี่ยนิดนึง วาดไปตามเส้นของเรานั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปตอนเราลงเส้นเนี่ย เราจะต้องการให้รูปมันมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องสร้างพื้นที่ให้กับรูป เหมือนกับเราสร้างกรอบขึ้นมานั่นเองค่ะ อ่า แบบนี้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนการลงเส้น ให้เด็กๆขีดเส้นตรงออกไปรอบๆตัวสัตว์เลยเฉียงๆ เหมือนเราใส่เป็นแสงพระอาทิตย์อะค่ะเด็กๆ โดยขีดออกจากตัวสัตว์ไปรอบๆเลย จะเฉียงไปทางไหนก็ได้ เพื่อที่จะขั้นตอนที่เราจะลงเส้นเนี่ย มันจะได้ลงง่ายก็คือเราจะเอาเส้นใส่ลงไปในช่องที่เราขีดนั่นเอง อ่า แบบนี้นะคะ ใส่ให้เต็มกระดาษเลย ขั้นตอนต่อไปเรานำเส้นต่างๆที่ได้เรียนสัปดาห์ที่แล้วมาขีดลงไป ช่องแรก Kru mo ใส่เส้นตรงแนวนอน อ่า ช่องต่อไปใส่เส้นโค้ง เห็นไหมคะเด็กๆว่ามันจะสะดวกต่อการใส่เส้นมากเลย การแบ่งช่องของเรา อ่า ช่องต่อไป Kru mo ใส่เส้นโค้งขดหอย ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ เด็กๆไม่ต้องกังวลเลย ใส่สลับกันไป อ่า ทีนี้ช่องต่อไป Kru mo อยากได้เส้นตรงแนวตั้ง ใส่เลยค่ะ อ่า พอแล้ว ต่อไปผสมกับเส้นตรงแนวเฉียงบ้าง หนึ่งช่องเด็กๆสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะคะ คิดและสร้างสรรค์ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเส้นหยักหรือว่าเส้นซิกแซกนั่นเอง แต่ละช่องของเราเนี่ยเด็กๆสามารถใส่ซ้ำกันได้นะคะ อ่า เส้นโค้งต่อเนื่องนะคะ ระหว่างที่เราขีดเส้นเนี่ยทบทวนเส้นกันไปด้วยนะคะ เส้นโค้งต่อเนื่องให้ความรู้สึกอ่อนโยนเคลื่อนไหวอ่า ทีนี้เด็กๆใส่เส้นให้เต็มทั้งภาพเลยนะคะ ใส่ทุกช่องเลย พอเด็กๆใส่ครบหมดทุกช่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือลงสีในตัวสัตว์ค่ะ อ่ะ ครูพี่โมยกตัวอย่างให้ดู ครูพี่โมต้องการปากสีโทนสีส้มเหลือง ครูพี่โมต้องเอาสีเข้มลงก่อนจำกันได้ไหมคะ ลงสีเข้มก่อน ในส่วนที่เราต้องการให้เป็นเงา ส่วนในสีที่โดนสีอ่อนก็คือสีเหลือง ครูพี่โมต้องการให้โดนแสง อย่าลืมนะคะว่าสีอ่อนต้องระบายทับสีเข้มไปนิดนึง เพื่อให้สีมีความกลมกลืนกันนั่นเอง เสร็จแล้วเด็กๆระบายตัวสัตว์ให้เต็มทั้งภาพเลยนะคะ ก็จะได้ภาพแบบนี้
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในครั้งนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูพี่โมคิดว่าเด็กๆทุกคนทำได้ สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเรียนจบแล้วอย่าลืมที่จะทำการบ้านและส่งให้ครูพี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ